สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 8 นะคะแอดก็จะมาสรุปผลนะคะของวันที่ 7 ให้รับชมกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะพี่น้อง สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะของวันที่ 7 นะคะแอดให้เด่น 2 นะคะรองที่ 8 นะคะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียวเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็ตัวรองนะคะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะพี่น้องจ๋ารอง 8 นะคะ มาตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะรอบเฉพาะกิจเนาะ ส่วนตัวเจาะก็หลุดไปนะคะ แล้วก็รอบพิเศษหลุดบนล่างนะคะ รอบปกติเข้า รอง 8 อีกนะคะพี่น้องจ๋าเลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะ ดูแล้วสูตรเม็ดเดียวเนาะของเรานะคะเข้า รอบสุดท้ายนะคะรอบ VIP ล่างนะคะ02เนาะ แอดมี20นะคะตัวไม่ได้เน้นเนาะ ก็ถ้าใครตามไปถึงรอบ VIP ก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใครตามไม่ถึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่พาตัวรองไปก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก็ เน้นรอบก็เข้ารอบ VIP เนาะ นี่นะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องที่หยิบจับไปแล้วได้นะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 8 นะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่ 8 นะคะกับแนวทางฮานอยเนาะวันที่ 8 เดือน 11 2564 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ พารวยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูด เม็ดเดียวนะคะวันที่ 8 นะคะแอดให้เด่นนะคะ เด่น 9 นะคะพี่น้องเด่น 9 เม็ดเดียวคือ 9 เนาะ รอง 2 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 นะคะ แอดก็จะพารูด9นะคะเดี๋ยวจะเน้นให้เนาะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ90 91 92 93 94 95เอา96นะคะ97 98 99นะคะได้ตัวชอบหยิบยกไปแล้วนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งเนาะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้โดนนะคะขอให้ได้ทุกท่านเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ9นะคะ แอดชอบนะคะ92นะคะ92 95 94 97 90นะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจเนาะ เน้นรอบพิเศษนะคะ ปกตินะคะ ถ้าใครตามตั้งแต่รอบแรกก็ ถ้าใครมีที่วางเนาะก็วางได้ตั้งแต่รอบแรกเนาะถ้าตามเจอแล้วก็หยุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ